PraKaI แคสเกมมิ่ง
สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ผมมิน PraKaI นะครับ วันนี้ผมก็ได้มาเล่น Nerf Gun นะครับผม ซึ่งเป็นโหมด Trouble in Terrorist นะครับผม ซึ่งกฎกติกาจะเหมือนเกมในเกม Garry's Mod นะครับผม แต่ว่าการเล่นครั้งนี้เนื่องจากคนน้อยนะครับผม เราเลยตัด Detective ออกนะครับผม จะมี Terrorist หนึ่งคน แล้วก็มี Innocent ที่เหลือนะครับผม ก็คลิปนี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันได้เลยครับผม
อ่ะ
ไม่ใช่นะไม่จริงๆอ่ะพี่คิดว่าเอฟกับชัยเพราะเห็นว่าชัยแม่ง
ไม่เพราะว่าอะไร
หน้าแบบประกายวะ
มา มาแยกแยก ยิงผิดก็ไม่มีอะไร พี่เบสแม่งแปลกจังวะ
ผมว่า ผมว่าพี่เอฟพี่เอฟเป็น
ผมว่าพี่บีอะพี่บีแม่งวิ่งไปก่อนเลย
ไม่มึง
โดนเหรอ
โดนผมโดนยิงขา
พี่เอกยิงพี่เอกยิงพี่เอกยิง
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่เอกยิงเหรอเมื่อกี้พี่เอกเป็น terrorist เหรอ ไม่ไม่ไม่มีคนเช็คไพ่ด้วย
ไม่ใช่พี่พี่เอกเป็นโจรอ่ะ อ้าวแล้วยิง
เฮีย พี่กี้เขายิงกันเหรอพี่ เอ้ากูชนะ <laughs> ผม ผมบอกเลยไม่ใช่ไม่ใช่ผมบอกเลยไม่ใช่ผม ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่บอกเลย ผมว่าพี่เบสอะผมว่าพี่เบสเอาจริงๆ เฮ้ยผมพูดจริง ไอ้เหี้ยปืนจริงไม่ออก ปืนจริงไม่ออก โดนแล้ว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  ได้ไหมไม่ใช่ไอ้ยิง ใครวะ ใครอะตายแล้วใครวะ พี่เอฟเหรอ พี่เอฟเหรอ ตกลงใครวะ กูยิงกระจายเลย พี่เอฟ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม เฮ้ยผมว่าไม่ผมผมว่าพี่เอก ผมว่าพี่เอกผมว่าพี่เอกผมว่าพี่เอกเอาละเอาละ
ว่าพี่เอก
ผมว่าพี่เอกผมว่าพี่เอกพี่เอกยิ้มกุ้มกิ่มแต่ต้นเกมเลย
เฮ้ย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 อย่ายิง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  พี่เอกไปโดนทางนู้นนะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้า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 ใจใจแรกเปล่าถ้าใจใจแรกเปล่า
โอเคโอเค
พี่รุ้นเป็น
เฮ้ยเฮ้ย
ผมผมว่าพี่เอกผมว่าพี่เอก
พี่เอกตาย พี่เอกตายแล้ว ในสามคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม ใช่เปล่า
ใช่
ใช่ใช่พี่เบส พี่เบสพี่เบส ไม่ใช่บอกเลย ผมน้องพี่ผมน้องพี่ ไม่ใช่ไม่ใช่บอกเลย
ใช่หรือเปล่า
สาบานเลย สาบานเลยแอบดู
มึงเหรอ
โคตรเม็กซิกันแต่ท้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บอกเลย ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนไม่โดน ไอ้เชี่ยยิงไม่ออก ไอ้เชี่ยยิงไม่ออก
เรามาทำข้อตกลงกันใน settle agreement เราไม่ยิงกันเองจนกว่าจะเจอคนทรยศแต่ให้ยิงเมื่อไหร่เป็นหมาเมื่อนั้น
อย่ามาจับคออย่ามาจับคอ อย่ามาจับคอ
พี่ชัยปะ
ผมว่าผมว่าพี่เอฟผมบอกว่าพี่เอฟพี่เอฟน่าจะปั่นพี่เอฟน่าจะปั่น
ไว้ใจได้เปล่าพี่เอฟ พี่บีไว้ใจได้เปล่า
โอ้โหสาบานเลยอ่ะ
อ่าอ่าจับมือ
กูจับมือได้ไหมเนี่ย
ไม่ ผมว่าไม่ใช่ผมว่าพี่เอฟปั่น
ไม่เอาพี่ชัยอ่ะ
ผมว่า
ผมว่าพี่เอก
โอ้ยไปถอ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 ยไปดูทางนู้นดูทางนู้น
แตกแตกแตก
ถอยไปพี่เอกถอยไป
พี่เอกวางปืนพี่เอก
วางปืนวางปื
วางปืนดิวางปืนดิวางปืน
วาง
วางดิวางดิ
วางดิวางลงก่อน
นั่น
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โดนยังยอมแล้วโดนยัง โดนยังเฮ้ยเอาปืน โดนยัง โดนไม่โดน ขโมยปืน ดูดิไม่ลืมวนโม่อ่ะ
ผมว่า สองคนนั้นแหละพี่ชัยก็
แน่เลย
พี่ชัยก็พี่บีเหรอวะ
ไอ้ชัยนี่จับ
ทำไมพี่ชัยมันพี่ชัยมันหน้าหน้าตานั่นเลยวะ
เริ่มครับไม่นะ
ไอ้ชัยอ่ะจับโกหกไม่ค่อยเก่ง
ไปดูพี่เอกให้ด้วย
เอาจริงๆเฮ้ยทั้งคู่นะ
ดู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 พี่ชัยดูพี่ชัย พี่ชัยพี่ชัยพี่ชัย
ลงพี่เอกลงพี่เอกลงพี่เอกพี่เอกนำไปดู
ไม่เอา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  อย่าอย่า สาบานไม่ตุ๊กไอ้เหี้ยเร็ว
ทำไมใช่เอาปืนมาแลกอะ
ฮะ แลกเลยแลกเลยเอาพี่แลกเลยเอา ให้มั่งให้มั่งดิเออ
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าอย่าไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยสองคน ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่โว้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ผมไม่เชื่อ
ขนาบมันขนาบ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกเลย
นั่นนั่นระวัง นั่นน่ะมันจะเอาคอมึง เฮ้ยใครยิง
ใครจุ๊บอ่ะไม่ใช่ยังอยู่
มีจุ๊บแล้วเนี่ยใคร
ไม่ใช่ก็
เฮ้ยเดี๋ยวแลกปืนกับปิ้นมันเฉยๆไอ้แลกกับปืนกับบอกปืนเหี้ยมากเลย
เออ
แลกเลยแลกเลยมีสับคอกูรู้
มีสับคอ
ไม่ไม่แต่แลกได้อะแลกแล้ว ไม่เอาไม่แลกได้
ทำไมรอบนี้ไม่ตึงเครียดจังวะ
เดี๋ยวผมยิงให้เอาไหม ไม่ยิงไม่ยิง
ยิงพี่ชัยเลยปิ้น
ปล่อยยิงฉุบป่ะ
ยิงเลยยิงเลย
ยิงมาเร็วไม่กูยิงมึง
โอ้โห ผมยิงตากล้องโชว์เลย
โอ้ย ไม่เลิกสวนนะ
เฮ้ย มา
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยไอ้ปิ้นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ปิ้นเลยปิ้นอ่ะ
ใครวะไม่ไม่ยังไม่ใช่พี่เบสแน่เลยวะเฮ้ยพี่พี่เบสเหรอวะ เห็นไหมว่าแล้วว่าพี่ชัย
พี่เอกเมื่อกี้มา
เปิดทำไม
ถูกแล้ว
โอเค
คุณต้องการอะไรไหม เอาเอา ยอมก่อน อย่าเลยเอฟ
หัวใจพี่เปล่า
มันมาใหม่อ่ะ เปิดเองไหม
เดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมพี่ทำไมพี่ชัยนั่งหน้านิ่งๆวะแล้ววะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาปืนจับหมุนเปิดโม่แล้วหมุนเปิดโม่หมุนเหรอเออ เปิดนี้เลยเออแล้วหมุน
หมุนหมุนยังไง
หมุนเอาเข้าลูกว่างใส่เข้าไป
โอ้โหดีแล้วดีแล้ว
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ F F
พี เอฟ พี เอฟ
F ชัวร์
เฮ้ย เฮ้ยโดนล่อ เฮ้ยโอ้ยไอ้โดนล่อเว้ยอ้า อ้า
เอาก็ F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 
โดนเว้ย
โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
เล่นเป็นเหรอ